สามสิบหก คำพูดต่อไปนี้คำไหนเหมาะสมที่สุด นะเริ่มหนาวกันแล้วสิ ก็อติมหันตารมวิถีเป็นวิถีที่มีตถารัมพนะนี่ความรู้ปริเฉทสี่ ขออติมหันตารมวิถีเป็นวิถีที่มีตถารัมพนะก็มีที่ไม่มีก็มี ขออติมหันตารมวิถีเป็นวิถีที่มีภวังคจิตล่วงไปเพียงขณะเดียวอย่างไหนจะถูกอย่างไหนไม่ถูก ข้อไหนถูกข้อไหนไม่ถูก
กอไก่ขอไข่ผิดค่ะ
ข้ออะไร
ก็ขอถูก
ขอไข่ถูก
อาจารย์ติ๊กว่าชัดๆ
ข้อกอไก่กับข้อขอไข่
ขอไข่เหรอ อติมหันตารมวิถีเป็นวิถีที่มีตถารัมมณะก็มีไม่มีก็มี
ไม่เหมาะครับ
กอไก่กับขอไข่ค่ะไม่เหมาะค่ะ
คอควายเหมาะที่สุด
คอควายเหมาะที่สุดค่ะ
เอาคอควายนะ คอควายเป็นคำตอบสุดท้ายนะ เอาอย่างโทรทัศน์ก็มั่ง อติมหันตารมวิถีเป็นวิถีที่มีตถารมณะส่วนมากก็เข้าใจกันอย่างนี้ ไม่จำเป็น เพราะว่าข้อกำหนดของตถารมณะ นั่นก็คืออารมณ์นั้นจะต้องเป็นกามาวจรธรรม และอารมณ์นั้นจะต้องเป็นอติมหันตารมณ์ อารมณ์ที่มีอายุมากยิ่ง และข้อสามก็คือ ผู้นั้นต้องเป็นกามาวจรสัตว์ อ่าเป็นอย่างนี้ ทีนี้ เราลองพิจารณาสิ ถ้าขาดปัจจัยสามอย่างเหล่านี้ไปนะครับ เช่นว่าสัตว์ ไม่เป็นกามาวจรสัตว์ เพราะว่าเขาเป็นรูปประพรหมอย่างนี้ รูปประพรหมมีไหมครับอติมหันตารมวิถี อ่า ไม่มีหรือมี มีสิ มี มีประสาทตาเป็นต้นขึ้นมาแล้วก็มีวิถีทุกประเภทนั่นแหละ อติมหันตารมวิถีเป็นต้น แต่ว่านี่มันเป็นความเห็นส่วนตัวของผมว่าไม่น่าจะมีอติปริตตารมนะพรหม เพราะว่าประสาทตาก็แสมใจจัง แต่ว่าไม่กล้าตัดสินใจเพราะตำราไม่ว่าไว้ เมื่อตำราไม่ว่าไว้ก็ยอมรับมันว่ามีหมดไปก่อน แต่อติมหันตารมวิถีมีแน่ๆแล้วมีตถาลัมพนะไหม อติมหันตารมวิถีของพรหมไม่มีตถาลัมพนะนะ เพราะว่าพรหมไม่ใช่กามาวจรสัตว์ เป็นรูปาวจรสัตว์ต่างหาก และก็ที่ไม่มีตถาลัมพนะ โดยประการอื่นก็มีอีก ทั้งทั้งที่เป็นกามาวจรสัตว์ ทั้งทั้งที่อารมณ์นั้นเป็นกามธรรม วิถีนั้นก็เป็นอติมหันตารมณ์วิถี นั่นก็คือในวิถีที่ จะ เป็นไปกับวิปัสสนา ชั้นสูงมีกำลัง ไม่มีตถาลัมมนะ จับตั้งแต่นิพพิทายานไปไม่มีตถารัมพนะ เพราะว่าเบื่อหน่าย คลายความยินดีในธรรมทุกอย่างรวมทั้งกามธรรม เป็นอย่างนี้ ในเวลานั้น เป็นไปด้วยอำนาจความตัดความคุ้นเคยกับอารมณ์คือกามนั้นเป็นอย่างยิ่ง จึงไม่เกิดตถาลัมพนะตถาลัมพนะเกิดแก่คนที่ยังมีจิตใจคุ้นเคยกับกาม ชินกับกามอันนี้ไม่อยากอธิบายเพราะพูดมาเยอะเลยไอตอนบรรยายปริเฉทสี่อยู่นะครับ นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ไอ้ความไม่เกิดขึ้น แห่งตถาลัมพนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องขาดสามอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นไปเพราะอำนาจปัจจัยอย่างอื่นห้ามไว้ก็ได้ครับ อันนั้นเป็นรายละเอียดไป และข้อขอบอกว่าอติมหันตารมวิถีเป็นวิถีที่มีตถาลัมมนะ ก็มีคือก็ได้ ไม่มีก็ได้ อันนี้ถูกไหมไม่ถูก ทำไมถึงว่าไม่ถูกอ่ะเพราะจริงๆมันมีตถาลัมมนะก็ได้ ไม่มีก็ได้ เมื่อตะกี้ต่อไปท่านก็ยอมรับไปแล้วว่า ถ้าหากว่าครบกำหนดสามข้อนั้น เป็นอติมหาตารมวิถี เป็นกามาวจรสัตว์และอารมณ์นั้นเป็นกามธรรม อ้าวคราวนี้มี ถ้าหากว่าไม่มี ก็คือขาดไอ้ปัจจัยของตถาลมณะอย่างใดอย่างหนึ่งไป เพราะฉะนั้นก็น่าจะถูกสิ อติมหันตารมวิถีเป็นวิถีที่มีตถาลมณะก็มีที่ไม่มีก็มีน่าจะถูกสิครับทำไมถึงว่าผิดอีกล่ะ ถ้าผิดจะเอาอะไรมาข้อเป็นข้ออ้างว่าผิดอ่ะ เพราะจริงๆมันเป็นอย่างนั้น ปรากฏว่าที่มีตถาลมณะก็มี เพราะเป็นกามาวจรสัตว์เอายกตัวอย่างมาสักอันหนึ่ง อ้าวคราวนี้ไม่มีทั้งๆที่เป็นอติมหันตารมวิถี เพราะอะไร ก็เพราะว่าเป็นรูปาวจรสัตว์ <laughs> นะ หรือว่าเป็นเพราะว่าอารมณ์นั้นไม่ใช่กามธรรม เอายังไงดีคราวนี้ถูกหรือไม่ถูก ถูกไหมครับ ไม่ถูกเอาอะไรมาอ้างว่าไม่ถูก อติมหันตารมณ์วิถีนะ นี่ก็บ่งว่าที่อติมหันตารมณ์วิถี
ที่บอกว่าวิถีที่มีตถาลมนะก็มีที่ไม่มีก็มี
อ่า
วิถีอย่างเงี้ยอย่างอื่นก็มีก็คือวิภูตารมวิถี ก็มีลักษณะแบบนี้ครับ ถ้ากล่าวนี้มันก็จะปนกัน
เดี๋ยวก่อนถ้าพูดเนี่ยเป็นอติมหันตารมณ์วิถีหรือเปล่า ในที่นี้ก็บอกว่าอติมหันตารมณ์วิถี เจาะจงว่าอติมหันตารมณ์วิถี และเป็นยังไงเป็นวิถีที่มีตถาลัมนะคือเป็นอย่างนี้ก็มี เป็นวิถีที่ไม่มีก็คือไม่มีตถาลัมนะก็มี <laughs> ถูกหรือไม่ถูก นะ
ไม่เหมาะนะ
ครับ
ไม่เหมาะที่สุด
<laughs> ถูกหรือไม่ถูกครับ ไม่ถูกแต่ไม่รู้ว่าไม่ถูกยังไง
ไม่ถูกเพราะว่า คำจำกัดความคำว่าอติมหันตารมวิถีเนี่ย อติมหันตารมที่ได้ชื่อว่าอติมหันตารมเนื่องจากเป็นอารมณ์ที่มีอายุล่วงไปขนาดหนึ่งก่อนถึงมาถึงคลองทวาร
ข้อกำหนดนะ
ข้อกำหนดคำว่าอติมหันตารมอารมณ์อะไรที่ได้ชื่อว่าอติมหันตารม
เออ เอาละไอ้ข้อกำหนดนั้นได้แล้วจึงเป็นอติมหันตารมณ์ แล้ว พอวิถีเล่นไปใกล้จะสิ้นสุด มีตถาลัมมณะโอกาสที่จะมีตถาลัมมณะมีได้ไหมได้ โอกาสที่ไม่มีได้ไหม ก็ได้ก็ว่ามาตั้งแต่ข้อหนึ่งแล้วไง โอกาสที่มีก็คือว่าครับ ได้มาแล้วอติมหันตารมณ์วิถีได้มาแล้ว ประกอบกับอารมณ์นั้นเป็นกามธรรม ประกอบกับผู้นั้นเป็นกามสัตว์อ้าว ก็เกิดตถาลัมมณะ ทีนี้ขาดปัจจัยอย่างอื่นไปเป็นอติมหันตารมณ์วิถีก็จริง แต่สัตว์ผู้นั้นเป็นรูปาวจรสัตว์คราวนี้ไม่เป็นไม่มีตถาลัมมณะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็น่าจะถูกแต่เดี๋ยวไปตอบว่าไม่ถูกได้ยังไง ไม่เข้าใจ <laughs> ตกลงถูกหรือไม่ถูก <laughs> ท่านบอกว่าไม่ถูก แต่ว่าเหตุผลที่ว่าไม่ถูกนั้นมันเป็นยังไง ไม่ได้บอกไว้นะครับ ขอให้ทราบว่าอติมหันตารมณ์เขาไม่ได้กำหนดด้วยตถาลัมพนะ ไม่ได้เกี่ยวกับตถารัมมณะมีหรือไม่มีเลย เกี่ยวกับว่ามันมีภวังค์ล่วงไปก่อนหน้าจะไหวตัว กี่ขณะ เป็นกันตอนนั้น อย่างที่อาจารย์โบนั่นแหละพูดตอบแล้ว แต่ผมซักไซแค่หน่อยนึง เพื่อให้เกิดความมั่นอกมั่นใจในคำตอบของตน อติมหันตารมณ์วิถีเป็นวิถีที่มีภวังค์ไหวไปเพียงขณะเดียวตรงนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคำนึงว่ามีตถารัมหรือไม่มีตถารัมมณะ จึงเอาตถารัมมณะมาเป็นข้อกำหนด ความเป็นอติมหันตารมณ์วิถีไม่ได้ เพราะฉะนั้น อติมหันตารมณ์วิถีเป็นวิถีที่มีตถารัมมณะหรือว่าไม่ไม่มีก็ได้อย่างนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่าเอาตถารัมมณะความมีหรือไม่มีตถารัมมณะมาเป็นเงื่อนไขของความเป็น วิถีชนิดนี้แต่มันไม่ใช่ ภวังค์ล่วงไปคราวเดียวแล้วก็เกิดไหวตัว พระเป็นภวังคจรณะ ไหวตัวครั้งที่สองและภวังค์ก็ขาดสายไปก็เป็นภวังคุปัจเจทะ แล้วก็ขึ้นวิถี ลองเทียบกับวิถีนอกนี้สิ พอเป็นมหันตารมณ์วิถี เห็นไหม ก็มีภวังค์ไหวไปสองหรือสามขณะ นะ เป็นอย่างนี้นะครับ นะวิถีนั้นก็เป็นมหันตารมณ์วิถีแปลว่าวิถีที่มีอารมณ์มีอายุมาก อติมหันตารมณ์อารมณ์ที่มีอายุมากยิ่ง นะมันเป็นอย่างนี้ต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นข้อกำหนดของวิถี ว่าวิถีนี้มีชื่อว่าอะไรยังไงนะ อาศัยอะไร ก็อาศัยภวังค์ที่ล่วงไป เราเกิดมารู้ว่าเป็นปริตตารมณ์อติปริตตารมณ์ อาศัยอะไรก็ภวังค์ที่ล่วงไปอีกนั่นแหละ ถ้าล่วงไปมากกว่าสองสามขณะก็จะเป็นปริตตารมณ์ ถ้ามากไปกว่านั้นก็อติปริตตารมณ์อารมณ์มีอายุน้อยยิ่งไป อยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น คำว่าอติมหันตารมณ์วิถีเป็นต้นนั้น เป็นวิถีที่บอกถึงอายุของอารมณ์ ไม่ใช่เป็นวิถีที่บอกว่าจะมีตถารมณะไม่มีตถารมณะ ตถารมณะมีมาเอง ตามเหตุตามปัจจัยที่จะให้มีตถารมณะ แม้จะเนื่องอยู่กับอายุของอารมณ์ก็ตาม นั่นก็คือว่าอารมณ์มีมีมากพอ นะในอันที่จะให้วิถีจิตเป็นไป มีปัจจัยอื่นสมทบตถารมณะก็เกิดขึ้นมันก็อย่างนี้ ตกลงข้อคอถูก นอกนั้นไม่ถูก สามสิบเจ็ด คำว่าปัจจัยมีความหมายแตกต่างจากคำว่าสมุฏฐานหรือไม่อย่างไร เจอคำว่าสมุฏฐานในปริเฉทไหน ปริเฉทหก รูปมีสมุฏฐานสี่อะไรอย่างนี้นะ นั่นแหละไปชัดอยู่ที่นั่นแหละ ทีนี้ไอ้สมุฏฐานนั้นมันแปลว่าปัจจัยที่ทำให้ตั้งขึ้น ทีนี้ ก็ไม่คำว่าปัจจัยอยู่แล้วอะ ในไอ้สองคำนี้จะต่างกันไหมคำว่าปัจจัยคำว่าสมุฏฐาน ความหมายของศัพท์มีหมดเลย เพราะฉะนั้นคำพูดของท่านจึงคล้องจองกันไปหมดไม่มีขัด ภาษาไทยต้องระมัดระวังหน่อย เกี่ยวกับด้านความหมายไม่เพ่งถึงศัพท์ ตำรวจใหญ่ให้สัมภาษณ์ว่า น่าจะเป็นการฆ่าเพราะชิงทรัพย์แน่นอน เห็นไหมประโยคไม่ได้ไปด้วยกันเลยนะ น่าจะและจะมาลงแน่นอนได้ยังไง ถ้าแน่นอนไม่อาจจะใช้ อ่า น่าจะ น่าจะ มันไม่ได้มันยังยัง ไอ้คำว่าน่าจะก็คือว่ายังไม่ปักใจ แต่แน่นอนนะคือปักใจ แล้วมันจะมาใช้ด้วยกันได้ยังไง บางทีก็อย่างนี้นะครับ สงสัยว่าจะเป็นการกระทำของนายบอยแน่นอนเอาแน่นอนอีกสงสัยเรื่องอย่างแน่นอน ไอ้แน่นอนมันอธิโมกข์นะ <laughs> แต่สงสัยมาวิจิกิจฉาไอ้วิจิกิจฉาจิตนะ เห็นไหมไม่เกิดไม่มีอธิโมกข์เกิดร่วม <laughs> มั่วกันอยู่อย่างนี้ อ่านแล้วบางทีมันก็รำคาญ นะอย่างนี้บ้างอย่างโน้นบ้างอย่างนี้ ไม่รู้จะเอายังไงกันแน่ เอาละ ตกลงแตกต่างกันอย่างไรปัจจัยกับสมุฏฐาน
ปัจจัยบางครั้งก็เป็นปัจจัยให้เกิดขึ้นบางครั้งก็เป็นปัจจัยแต่ว่าไม่ได้ทำให้เกิดขึ้น
ปัจจัยไม่ได้ทำให้เกิดขึ้น สมุฏฐานทำให้เกิดขึ้น
บางครั้งบางครั้งก็ทำให้เกิดขึ้นบางครั้งก็เป็นเพียงเป็น
เออ
ถ้าในกรณีของปัจจัย
อืม น่าจะตอบอย่างนี้ ว่าสมุฏฐานได้ทำให้เกิดขึ้นแน่นอน แต่ปัจจัยจะทำให้เกิดขึ้นก็ได้ ไม่ได้ทำให้เกิดขึ้นแต่อุปถัมภ์ของที่ปัจจัยอื่นทำให้เกิดขึ้นก็ได้ เพราะปัจจัยมีอำนาจของความเป็นปัจจัยสองอย่าง คือชนกทำให้เกิด พ่อแม่ชนกชนิกาไง ผู้ทำให้เกิด แล้วก็อุปถัมภ์ ปัจจัยบางอย่าง ทำให้เกิดอย่างเดียวไม่ได้อุปถัมภ์ ปัจจัยบางอย่างก็ได้แต่อุปถัมภ์ไม่ได้ทำให้เกิด ปัจจัยบางอย่างทั้งทำให้เกิดทั้งอุปถัมภ์ เอาละปัจจัยบางอย่างที่ว่า ทำให้เกิดอย่างเดียวไม่ได้อุปถัมภ์เช่น เยอะเลยนะ ในบรรดาปัจจัยยี่สิบสี่เช่นไหน กรรมปัจจัยอย่างนี้ได้แต่ทำให้เขาเกิดแต่ตัวดับไปตัวจะมีอะไรเหลือมาอุปถัมภ์ อนันตระปัจจัยสมานันตระปัจจัย ได้แต่ทำให้เกิดคือทำให้จิตดวงหลังถัดมาได้เกิดแต่ว่าไม่ได้อุปถัมภ์ อย่างนี้เป็นต้น แต่ทีนี้ อุปถัมภ์อย่างเดียว คืออะไร ปัจฉาชาตปัจจัย จิตเจตสิกที่เกิดภายหลังอุปถัมภ์รูปที่เกิดก่อน ประสาทตาของเราเกิดก่อน ตั้งแต่อตีตภวังค์นั่นแหละ แล้วก็จิตที่เกิดต่อมาก็ จับตั้งแต่อะไร นะทราบไหมดวงไหนไปเป็นผู้อุปถัมภ์ประสาทตา จิตอะไรก็ตามที่เป็นไปเกี่ยวเนื่องกับประสาทตาล้วนอุปถัมภ์ประสาทตาจักขุวิญญาณสัมปติชนะสันติรณะ เป็นต้น แต่จะอุปถัมภ์กันได้ก็ต่อเมื่อ สิ่งที่เกิดก่อนแม้เกิดก่อนก็ยังไม่หมดอายุยังตั้งอยู่ ไอ้ตอนตั้งอยู่นะไอ้ที่เกิดทีหลังมาอุปถัมภ์ ถ้าก็ดับไปซะก่อนก็ไม่อาจจะเอาอะไรมาอุปถัมภ์ได้เหมือนกัน อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกอุปถัมภ์ กับสิ่งที่อุปถัมภ์ ต้องเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่มีอยู่เป็นไปอยู่ ไม่ใช่หมดกันไปแล้ว นะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่พอถามว่าปัจฉาชาตปัจจัย เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบัน ได้ยินคำว่าปัจฉาเท่านั้นตอบเลย ว่าอนาคตมันเกิดทีหลังเปล่าเป็นปัจจุบัน และปุเรชาตปัจจัยแลเกิดก่อนเอาอีกแล้วตอบว่าอดีตเพราะเห็นว่าเกิดก่อน <laughs> ก็เป็นปัจจุบันนะประสาทตานั้นเกิดก่อนก็จริงแต่ยังไม่ได้ดับสักหน่อยหนึ่ง เกิดก่อนแล้วมาเป็นปัจจัยโดยปัจฉาชาตปัจจัย แก่จักขุวิญญาณ ซึ่งเกิดภายหลังตน อย่างนี้นะครับ ทีนี้ ทั้งทำให้เกิดทั้งอุปถัมภ์ เช่นปัจจัยอะไรบ้าง ทวนกันสักนิดหน่อยๆก็ดีเหมือนกันนะ จะได้เข้าใจปัญหานี้ได้แจ่มแจ้งขึ้น ทั้งทำให้เกิดทั้งอุปถัมภ์นั่นมันคืออะไร นะแม่เกิดเรามาแล้วก็เลี้ยงดูเราต่อไปอีก คือทำเป็นหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงต่อไปอีกอย่างนี้ก็เรียกว่าทั้งทำให้เกิดทั้งอุปถัมภ์ เช่นปัจจัยอะไร ทำให้เกิดแล้ว ตัว นะสิ่งที่ทำให้เกิดก็ยังอยู่ ตัวก็ยังอยู่และตัวก็อุปถัมภ์ เป็นอย่างนี้ ธาตุสี่ทำธาตุสามที่เหลือให้เกิด แล้วก็ธาตุใดธาตุหนึ่งทำให้เขาเกิดแล้วก็ทำธาตุที่เหลือให้เกิดแล้วก็อุปถัมภ์ธาตุพวกนั้นด้วย อ่า บังเอิญว่าหมดอายุไปพร้อมๆกัน <laughs> อย่างนี้นะครับ จิต ทำรูปให้เกิดแล้ว เรียกว่าจิตตชรูปและจิตนั้นอุปถัมภ์รูปพวกนั้นไหม ถามจริงๆจิตดวงใดดวงหนึ่งเกิดแล้ว ทำรูปให้เกิด รูปนั้นเรียกว่าจิตตชรูป อาจารย์นักปัจจัยแค่นี้แล้วจะอุปถัมภ์ด้วยไหม ถ้าอุปถัมภ์ด้วยจิตนั้นก็ยังอยู่สิ อ่า แต่ดวงนั้นมันก็ดับไปนะเพราะฉะนั้นก็ได้แต่ชนกไป อย่างนี้นะ เอาละเข้าเรื่องสักทีก็แล้วกันนะ เออยังไม่ลงเอยเลยนะ เออทั้งทำให้เกิดทั้งอุปถัมภ์ อาหารชรูปเกิดจากอาหาร แล้วอาหารนั้นก็ยังอุปถัมภ์ ทำให้เกิดแล้วก็อุปถัมภ์ต่อไปอีกแต่ระหว่างทำให้เกิดกับอุปถัมภ์ กิจที่ชัดเจนคืออุปถัมภ์ ไม่ใช่ทำให้เกิดเพราะปรากฏว่าร่างกายของเราตั้งอยู่ได้ สิบปียี่สิบปี สามสิบปี จนกระทั่ง จะถึงรุ่นที่ค่อยๆแย้มฝาลง ก็ยังต้องกินอาหาร เพื่อให้อาหารนี้อุปถัมภ์ไปให้ตลอดเป็นไปตลอดอายุ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ ปัจจัยกับสมุฏฐานต่างกันยังไง จำเป็นหรือไม่ว่า สมุฏฐานนั้น จะต้องเป็นชนกปัจจัย เอาไงดี ปัจจัยพิเศษ เฉพาะยังทำนั้นๆให้ขึ้น อย่างที่ขาดเสียไม่ได้ เขาเรียกว่าสมุฏฐาน นั่นแหละ เดี๋ยวก่อน สมุฏฐานน่ะเป็นปัจจัยแน่ แต่ปัจจัยไม่จำเป็นต้องเป็นสมุฏฐาน เพราะฉะนั้นสมุฏฐานนี่มันต้องมีความพิเศษอะไรสักอย่างนึงแหละ อารมณ์เป็นปัจจัยแก่กุศลไหม อารมณ์ เป็นปัจจัยแก่อกุศลไหม อ่าเป็นปัจจัยแก่อัปยาพวกฝ่ายนามธรรมไหมก็เป็น เพราะนามทั้งหลายจะต้องเกิดขึ้นมารู้อารมณ์ เป็นอย่างนี้ แต่ความเป็นกุศลความเป็นอกุศล ความเป็นอัปยากตะขึ้นอยู่กับอารมณ์ไหม เปล่านะครับ ขึ้นอยู่กับโยนิโสมนสิการอโยนิโสมนสิการเป็นต้นนั้นต่างหาก เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจว่าสมุฏฐานนี้ เป็นเรื่องเฉพาะรูปธรรมนะ แม้อรูปคือนาม เขาก็มีสมุฏฐาน แต่ที่ท่านบอกว่า โยนิโสมนสิการเป็นปัจจัยแก่กุศล นั่นไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เป็นสมุฏฐาน แต่ว่าพูดไว้ในฐานะที่เป็นปัจจัย จริงๆและถึงความเป็นสมุฏฐานนั่นนะ เพราะปรากฏว่าเมื่อจะเป็นกุศลต้องอาศัยปัจจัยนี้เป็นสำคัญอย่างขาดเสียไม่ได้ วิบาก อัปยากตะคือวิบาก มีอะไรเป็นสมุฏฐาน อ่ามีกรรมเป็นสมุฏฐานเช่นเดียวกับรูปที่เกิดจากกรรม เป็นปัจจัยแก่วิบาก และก็ถึงฐานะเป็นสมุฏฐานเพราะว่าเป็นปัจจัยที่ขาดเสียมิได้ อาทีนี้มารูป มาเรื่องรูปซะบ้าง รูป มีกรรมเป็นปัจจัย ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าพูดถึงปัจจัยอย่างเดียว จะหมายความว่าอย่างไง ก็จะเกิดข้อถกเสียงว่ารูปเกิดจากจิตไม่ได้หรือ เกิดจากอุตุอาหารไม่ได้หรือก็เกิดได้เหมือนกัน เป็นอย่างนี้และทำไมถึงมาเรียกว่ารูปเกิดจากกรรม ก็ตอบได้อย่างเดียวว่าขาดกรรมไม่ได้รูปพวกนี้ จิตอุตุอาหารมาเป็นปัจจัยก็ภายหลัง หลังจากที่กรรมชรูปเกิดแล้ว กรรมส่งสร้างให้รูปอย่างนี้เกิดแล้วจิต อุตุอาหาร ก็ได้โอกาสเข้าไปอุปถัมภ์ นั่นแหละเป็นปัจจัย อย่างนี้แต่เพราะเหตุที่ขาดกรรมไม่ได้ต้องมีกรรมก่อนรูปพวกนี้จึงมีประสาทตาประสาทหูเป็นต้นนะมาจากกรรมนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงตัวสมุฏฐานต้องกล่าวถึงกรรม แต่วางรูป มันพอกันเลย ไม่อาจจะมีอย่างใดอย่างหนึ่ง กล่าวได้ว่าเฉพาะอย่างนี้ทำให้เกิดขึ้นเฉพาะอย่างนี้ทำให้เกิดขึ้น อย่างนั้นเขาก็เรียกว่ามีสมุฏฐานสี่ มีสมุฏฐานสามมีสมุฏฐานสองอะไรกันไป ก็ไม่เห็นยากอะไรนี่ครับ ไม่น่าจะเป็นคำถามซะด้วยซ้ำ